Love and hate, where am I? Don't you know that I'm missing you? Dream and hope, what I do. Don't you know that I'm loving you? Come with me, follow me. I'm gonna let your dreams come true. Will you come and feel my love? Dream and hope, keep me safe. Will you please take my true heart? Come with me, follow me. I'm gonna let your dreams come true. Asking you, begging you, you're the one I love. I don't wanna sing a song without you. I don't wanna sing a song alone. I don't wanna sing a song without you. I don't wanna sing a song alone. I don't wanna sing a song without you. I don't wanna sing a song alone. I don't wanna sing a song without you. I can't believe you and me. Every time I miss you so much, I can't believe you and me. Every time I sing you so much, and much, and much. I don't wanna sing a song without you. I don't wanna sing a song alone. I don't wanna sing a song without you.
เวนเอ้ยมันจะใช้อะไรเยอะแยะวะ
Sing a song without you. I don't wanna sing a song alone. I don't wanna sing a song without you. Without you. Without you. Come back to me. Come back to me, babe.
ช่องเต็มอีก 4 4 4 4 5 5 5 4 4 5ไม่มี3เลยโอเคเดี๋ยวเหลืออีกนิดนึงรอแป๊บ อีก8ใบสุดท้าย เราบิงแป๊บ เหลืออยู่7ชิ้น8ใบนี้ก็ อันแรก5อันที่2 4อันที่3 5อันที่4 4อันที่5 4อันที่6 4อันที่7 5อันที่8 4ไม่มี3เลยครับ ตามนั้นนะ รับของก่อน โอเค ตอนนี้ช่องผมเต็มนะ โกดังสำรองก็เต็ม ผมต้องเคลียร์ของก่อน เพื่อเคลียร์ช่อง ฝากแป๊บ เสียเงินฟรีกู โอเค เราเหลือ7ชิ้น เดี๋ยวมาดูว่าผมจะมีดวงไหม เมื่อกี้นี่คือ ทั้งหมดกี่ชิ้นนะ 50 100 เกือบ150ชิ้น 3แถวไม่มาสักแถวเลยนะครับ ชีวิตแม่งเศร้าจังวะ งั้นผมซื้อก่อนใบหนึ่ง ดูว่ามันจะกี่ชิ้นบิงนะ โอเค 4 3ชิ้นสุดท้าย มาดูว่าจะได้ซื้อตลาดไหม สภาพ มันมีเปล่าวะ มันมีอยู่จริงเปล่า ไม่ได้นะ สรุปคือเกือบ150ชิ้นนะครับ 3แถวไม่มา เกมดี very good ได้ไหม ไม่ได้อีก จัดของก่อน P P โอ้ได้ เดี๋ยวรอผมแป๊บนึงจัดของก่อน โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ บิงเสร็จแล้วนะครับ ก็ เจมทั้งเศษเจมทั้งหมดประมาณเกือบเกือบ150ชิ้นนะครับ ก็ผมบิงได้มาทั้งหมด30เม็ดครับผม ได้มาหนึ่งช่องเก็บของพอดีนะครับ 30 ชิ้นนะ ก็ เป็นเจมเขียวทั้งสิ้นนะครับ 13 เม็ดนะครับ แล้วก็ เจม SP ทั้งสิ้นนะครับ 17 เม็ดด้วยกันนะครับผม โอเค ทีนี้ผมก็คำนวณมาแล้วแหละว่า ถ้าหากว่า เรา ทำการเอาเจมพวกนี้ไปขายเลยโดยที่ไม่ตีบวกเนี่ย ผมจะได้เงินอยู่ที่ประมาณ นี้นะครับ เจมเขียวอ่อนนะครับ ถ้าผมขายเลย แล้วถ้าผมขายออกหมดเลยนะครับ ผมจะได้เงินอยู่ที่ประมาณ 7.8M ถึง 9.1M นะครับ ทำไมถึงเป็นเงินช่วงประมาณแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูราคานะครับ ผมยึดเอาราคาณเวลานี้นะครับ เป็นราคาที่ เขาเรียกอะไรเป็น real time นะครับ ก็ gem Overdrive ตอนนี้อยู่ที่ชิ้นละ 640,000 นะครับ ผมตีไปต่ำสุดคือชิ้นละ 600,000 นะครับผม ถ้าผมขายออกหมด ผมจะได้เงินอยู่ที่ 7.8M นะครับหรือ 13 ชิ้นนั่นเองก็เอา 6 ไปคูณ 13 นะครับก็จะได้เงินมาที่ 7.8M หรือ ถ้าหากผมขายสูงกว่านี้ ผมตีไปอีก 100,000 เป็นชิ้นละ 700,000 ผมก็จะได้เงินอยู่ที่ 9.1M นะครับตามที่บอกไป ประมาณนี้นะคือ gem Overdrive มันค่อนข้างน้อยนะครับมีอยู่ประมาณ 1 หน้า 2 หน้า 3 หน้า มีประมาณ 3 หน้านะครับบวก 0 9.1M นะครับ สำหรับ gem Overdrive นะหรือ gem สีเขียวอ่อนนะแล้วก็ ผมจะได้เงินเพิ่มอีก ประมาณ 6.8M ถึง 10.2M นะครับถ้าหากว่า เอ้ยเมื่อกี้ตัวหนังสือมันบังวะ งั้นผมเอาลงให้นะ มันบัง เอาไว้ข้างล่าง สำหรับ gem เขียวนะครับ17 เม็ด ผมให้ดูราคา gem เขียวนะ gem เขียวนี้ rate ก็จะเห็นกันนะครับว่าผมบิงเนี่ย ไปทั้งหมด150เศษเนี่ย gem เขียวออกเยอะกว่า gem โบนะครับแสดงว่า rate gem เขียวอัตราการออกจะเยอะกว่านะครับทำให้ราคามันถูกกว่านะ เห็นไหม ชิ้นละ 430,000 นะต่ำสุดตอนนี้นะครับ มีทั้งหมด อันนี้มีประมาณ5ชิ้น1หน้า2หน้า3หน้า4หน้า5หน้า6หน้า7หน้า มีประมาณ7หน้าเกือบ 8 หน้าเลยนะครับ ทีนี้ผมก็ตีเป็นราคาต่ำสุดอยู่ที่ชิ้นละ 400,000 ครับผม 400,000 400,000 ต่อ1ชิ้นทั้งหมด17ชิ้นผมก็เอาไปคูณกัน17คูณ4ก็ได้เงินอยู่ที่ประมาณ 6.8M นะครับผม และในส่วนของ 10.2M นี้ ผมขายชิ้นละ 600,000 นะ10.2M นี่คือถ้าผมขายได้ชิ้นละ 600,000 ซึ่งผมบอกเลยว่า <laughs> ชิ้นละ 600,000 เนี่ย แม่งอยู่บนๆน่ะ ผมว่าขายค่อนข้างยากนะครับ โอกาสที่จะออก ก็เลยคิดว่าน่าจะยากนะครับ ก็น่าจะได้ขั้นต่ำประมาณ 7M นะครับผม ประมาณ 7M ถ้าผมขายแบบไม่บวกนะ เบ็ดเสร็จผมจะคิดราคาที่ต่ำสุดเลยละกันนะครับผม ของ gem เขียวอ่อน ตีไปประมาณ 8.5M นะครับผม ของ gem เขียวเข้ม SP นะครับ ตีไปประมาณ 7.5M เหมือนกันแล้วกัน 8.5 กับ 7.5 บวกกันก็จะเป็น9บวก7นะครับ9บวก7ก็จะได้เงินเป็นประมาณ 16M นะครับ นี่คือเงินที่ ถ้าหากว่าผมขายแบบไม่ตีบวก นี่คือจำนวนเงินที่ผมจะได้นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 16M แต่แน่นอนครับผม ใครกันเราจะอดใจไหวนะครับ <laughs> เดี๋ยว EP นี้ผมจะมาบวก gem SP แล้วกันนะ จะลองตีบวก gem SP ก่อนนะครับผม โอเค เดี๋ยวรอผมแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวบิงก่อน เอาไปบิงขึ้น power ก่อนนะครับ โอเค รอแป๊บ โอเคครับ ก่อนจะไปบิงนะ นี่ผมก็ทำการตั้งขายละ gem เขียวอ่อนนะครับ หรือว่า gem Boost Overdrive นะครับ ทั้งหมด 13 เม็ดขายไปแล้ว ชิ้นละ 700,000 นะครับ ชิ้นละ 700,000 ถ้าหากว่าออกทั้งหมดนะครับ 13 เม็ด ผมจะมีเงินอยู่แล้วแน่นอนอยู่ที่เท่าไหร่นะ 9M นะครับ โดยประมาณโอเค เดี๋ยวผมไปบิง gem SP ขึ้น power ก่อน แล้วเดี๋ยวมาตีบวกนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ทำการซื้อบิงโก gem power SP มาแล้วครับ ก็ชิ้นละ 250,000 นะครับ ก็เป็นเงินอีก 1M นะครับ ก็ลงทุนไปอีก 1 ล้านนะครับ เมื่อก่อนหน้านี้ก็ซื้อ gem อันนี้นะครับ ก็ลงทุนไปอีกเกือบล้านเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณเกือบ2 ล้านแล้วครับ ตอนนี้ที่ลงทุนไปนะครับ ก็ทีนี้ผมก็จะทำการบิงโกแล้วครับ แต่อันนี้ผมมีทริคแนะนำนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับเหมือนผมนะครับ ก็เป็นจาก EP ที่แล้วนี่แหละ มีคนมาแนะนำนะครับ ปกติแล้วเนี่ย ผมมี gem อยู่ทั้งหมด 12 17 เม็ดใช่ไหม ผมจะบิงทั้งหมดเลยนะครับ แต่คราวนี้มีคนมาแนะนำนะครับ ให้ผมทำการบิงขึ้น gem Power เพียงเท่าจำนวนที่เราทำได้นะครับ แล้วก็เอา gem SP เล็กธรรมดามาตีบวกนะครับ เพื่อเป็นการประหยัดนะครับแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเปิดคอมเมนต์ให้ดูนะครับ ก็ต้องขอบคุณคุณแซลมอนมากด้วยนะครับ ที่ให้คำแนะนำมานะ คือผมก็ลืมนึกไปเลยนะครับ ก็เขาแนะนำมาว่า ให้ใช้ gem เม็ดใหญ่บวกกับ gem เม็ดเล็กเอาครับประหยัด แต่ต้องกด gem ใหญ่ลงเม็ดแรกก่อนทุกครั้งที่บวกนะครับ ก็นี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ เผื่อใครที่ตีบวก gem แล้วอาจจะลืม หรือว่าอาจจะยังไม่ทราบก็เอาไปใช้กันได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมไปบิง gem แล้วก็เดี๋ยวตัดไปตอนที่กำลังจะบวก gem เลยครับผม โอเค <laughs> มาแล้วทุกคน นี่นะผมจับคู่ไว้ให้เลยนะ คือผมจะเอาขึ้นบวก1ก่อนนะ จะเอาขึ้นบวก1ให้ได้ก่อน ถ้าหากว่าใน4เม็ดเนี่ย มี เจมไหนที่ตีติดบวก1เนี่ย ผมก็จะ ทำการเอาเจมที่เหลือเนี่ย ไปบิงขึ้นเม็ดใหญ่แล้วก็เอามาบวกเป็นบวก2นะ ผมไม่รู้ว่ามันจะได้ไหมนะ คือก็ไม่เคยบวกมาก่อน ไม่รู้ว่าโอกาสมันจะลดลงเยอะไหมนะครับ โอเค มา พูดมาเยอะแล้ว ผมต้องได้อย่างน้อย บวก1เม็ดนะครับ ถ้าไม่ติดสักเม็ดใน4เม็ดเลยเนี่ย คือเกลือนะครับ เพราะว่า เจมเล็กนะ ที่เราขายไปทั้งหมด เจมเขียวอ่อนที่เราขายไปทั้งหมด 13 เม็ดนะ เราจะได้เงินมาแค่ประมาณ 7M นะ 7 หรือ 8 ฮะ ประมาณ 7 ถึง 8M นะครับ เราต้อง สู้ชีวิตนิดนึง ก็คือถ้าติดบวก1มา2เม็ด แล้วเราขึ้นลุ้นขึ้นบวก2ได้อีก2เม็ด เราก็จะกำไรนะครับผม โอเค มา มาแล้วทุกคน 2 3อุ้ย 1 2 เฮ้ย เฮ้ย เป็นไปได้ ไม่แหกเลย ผมดูราคาแป๊บหนึ่ง บวกศูนย์มัน ประมาณ 1.2M นะครับ บวก1เขาขายกัน 3M นะ เฮ้ยตอนนี้ผมกำไรแล้วนะ <laughs> ตอนนี้ผมกำไรแล้วนะเอาจริง เดี๋ยวรอผมคำนวณให้แป๊บหนึ่ง โอเคครับทุกคน ก็ ไปนั่งคำนวณมาละ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะครับ โอเค เดิมทีเนี่ยผมมี gem ทั้งหมด 30 เม็ดนะครับผม เป็น gem เขียวอ่อนหรือ Boost Overdrive ทั้งหมด 13 เม็ดนะครับ นี่ผมตั้งขายไปละ ชิ้นละ 700,000 นะครับ ตั้งขายแพงกว่าเพื่อนบ้านเขาด้วยนะ ชิ้นละ 700,000 ดูชาวบ้านเขาขายกัน 600,000 600,000 นิดๆนะ นี่นะ กว่าผมจะขายออกก็นานอยู่นะครับ แต่ ถ้าหากว่า จังหวะที่ผมขายเนี่ยมันมีสุลต่านมาดึงเนี่ย 700,000 เนี่ยผมว่าก็น่าจะออกหมดนะ เพราะว่า Boost Overdrive เนี่ยมีไม่เยอะนะครับ มีแค่ประมาณ 1 หน้า 2 หน้า 3 หน้า มีประมาณ 3 หน้าเกือบ 4 หน้าเองนะครับ มีไม่เยอะนะ โอเค ทีนี้ ผมก็ไปคำนวณมาแล้วนะครับ แบบที่ ถ้า 30 เม็ด ถ้าหากว่าผมขายแบบไม่ตีบวกเลยนะครับ ผมจะได้เงินอยู่ที่ นะครับ ก็ เป็น เอา Boost Overdrive ก่อนนะครับ อันนี้ผมเอา SP ขึ้นก่อนนะ Boost Overdrive 13 เม็ด 700K ต่อ 1 EA นะครับผม ทั้งหมด 13 เม็ด ก็เอา 13 คูณ 7 นะครับ ก็จะได้เงินมาทั้งหมดประมาณ 9.1M นะครับ ถ้าหากว่าขายออกหมด นะครับ ทีนี้ อันนี้คือกรณีที่ ผมขายแบบไม่เอาไปตีบวกนะ ผมจะสรุปให้ฟังว่าผมได้เงินเท่าไหร่ Boost Overdrive ผ่านไปแล้ว ทีนี้มา gem SP นะครับ gem SP ต่ำสุดตอนนี้อยู่ที่ โคตรต่ำเตี้ยเลี่ยดินเลยครับ ผมอยากจะเนี่ย 420,000 430,000 ผม มันบังไหมเนี่ยชิบหายละเดี๋ยวปิดไปก่อนนะ นี่นะครับ นี่นะ ประมาณ 420,000 ถึง 450,000 นะครับเฮ้ย หายไปไหนหมดแล้ววะ เฮ้ย เมื่อกี้ 400,000 เยอะมากเลยนะ แต่รู้สึกตอนนี้จะหายไปหมดแล้วครับ เหมือนจะมีคนดึงนะครับ โอเค ทีนี้ผมก็ตั้งไว้แล้วแหละ ไปคำนวณมา ชิ้นละ 450K หรือ 450,000 นั่นเองนะครับ ขายทั้งหมด 17 ชิ้น ก็เอา 450 ไปคูณ 17 นะครับผมจะได้เงินมาประมาณ 7.65M นะครับ ถ้าหากว่าขายออกหมดนะครับผม ทีนี้ก็ทำการเอา Gem Boost SP เอ้ย Gem Boost ทุย Gem Boost Overdrive กับ Gem SP ที่ขายได้ทั้งหมดมาบวกกันนะครับ ก็จะเป็น 7.65M บวก 9.1M จะได้เงินอยู่ที่ประมาณ 16.75 ล้านนะครับ แล้วก็หักค่าใบบิงไปใบละ 300,000 นะครับ ผมก็ใช้ไปประมาณเกือบเกือบ M แหละ ผมตีไปประมาณ 700K นะ เพราะว่าตอนเริ่มคลิปผมมีเงินประมาณ 3M กว่านะครับ ก็หลังจากที่ผมบิงเสร็จหมดผมเหลือเงินอยู่2ล้าน7นะครับ ก็ใช้ไปประมาณ 700K แหละ จริงๆก็ประมาณ 1M นะครับ เบ็ดเสร็จผมจะได้เงินอยู่ที่ประมาณ 16M นะครับ 15 ถึง 16M นะ ถ้าหากว่าขายแบบไม่ตีบวกนะครับผม โอเค กรณีไม่ตีบวกผ่านไปแล้วครับ ทีนี้ผมจะมาสรุปกรณีที่ผมเลือกนะครับ ก็คือผมเอาไปตีบวกนะครับ แล้วก็เอาไปบิงขึ้น power ทั้งหมด 4 เม็ดนะครับ ก็ใช้ gem เล็กไปทั้งหมด 8 ชิ้นด้วยกันนะครับ แล้วก็ใช้เงินซื้อ gem อีก 4 ใบ ใบละ 250,000 นะครับ ก็เป็นเงิน 1M เหมือนกันนะครับ ตอนนี้คือบวก gem ที่ผมซื้อมาลงทุนก่อนหน้านี้ก็ประมาณ 1M แล้วก็บวกกับ gem ใบบิงโก gem อีก 4 ใบก็เป็น 2M แล้วครับ ทุนที่ผมลงทุนไปนะครับ ทีนี้ผมบวก 1 ติดหมดทั้ง 4 เม็ดเลยนะครับ โดยไม่แหกเลยนะครับ ผมโคตรตกใจเลยนะ เอาจริง คือถ้าใครดูคลิปผม EP แรกผมจะเห็นว่าแม่งแหกเป็นว่าเล่นเลยนะ แหกเอาแหกเอาเลยนะ แสดงว่า EP นี้ผมมีดวงนะครับผม ก็จะขายเลยแหละ ผมไม่บวกขึ้นไม่บวกขึ้นบวก2แม่งละ เพราะผมคำนวณมาแล้วมันได้กำไรนะครับ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่ามันได้กำไรเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับผม ก็ gem Boost Overdrive นะครับ ของเดิมชิ้นละ 700K ถ้าขายออกหมดก็จะได้เงิน 9.1M นะครับผม ทีนี้ gem SP ทั้งหมด 17 เม็ดนะครับ ผมเอาไปบิง gem ใหญ่ 4 เม็ดนะครับผม ไปเอาไปบิง gem ใหญ่ได้มาทั้งหมด 4 เม็ดนะครับ แล้วก็เอาไปบวก 1 4 เม็ดติดหมดเลย ไม่แหกนะครับ โคตรดวง โอเค ก็จะทำการสรุปก็คือเป็นขาย gem ใหญ่ 4 เม็ดนะครับ 3M ต่อ 1 ชิ้นนะครับ ถ้าหากว่าขายออกหมดก็จะได้เงินอยู่ประมาณ 12M นะครับเดี๋ยวผมให้ดูราคา gem SP บวก 1 นะครับ gem ใหญ่นะบวก 1 อันนี้บวก0จะอยู่ที่ประมาณ 1.2M ถึง 1.5 แล้วกันนะครับ เฮ้ย ค่อนข้างน้อยนะเอาจริง เราไปดูบวก1กันครับ ราคาบวก1นะฮะ บวก1 3 ล้านครับ มีขายน้อยด้วยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะ เฮ้ย บังอีกแล้วเหรอโอ้ย ลืมอีกแล้วครับ นี่นะ อันนี้ให้ดูใหม่ บวก0 1.2M นะครับ ราคาต่ำสุด 1.2 สูงสุดอยู่ที่ 1.48 ผมก็ตีไป 1.5M นั่นแหละครับ บวก1ก็ต่ำสุดอยู่ที่ 3.1 สูงสุดอยู่ที่ 3.5 นะครับ ผมอาจจะขายแพงกว่านี้ก็ได้นะ เผื่อว่ามันอาจจะออก ก็ คำนวณมา แล้วก็เป็น gem บวก0นะครับ ก็ชิ้นละ 450,000 นี่แหละ ก็ตอนนี้ผม ก็เหลือ gem มี gem SP ใหญ่อยู่ 4 เม็ดก็เป็นเงินประมาณ 12M แล้วก็มี gem เล็ก อีก 5 เม็ดนะครับถ้าขายชิ้นละ 450,000 ก็จะได้เงินมาอีกประมาณ 2.25M นะครับ นี่นะครับบรรทัดที่ 3 นะในบรรทัดที่ 4 นะที่ผมสรุป ขาย gem เล็กที่เหลือ 5 เม็ด 450K ต่อ 1 EA ก็จะได้เงินมาทั้งหมด 2.25M นะครับ บวกกัน 12 บวก 2.5 ก็จะได้ 14.25M นะครับ เงินที่ได้มา หลังจากนั้นก็เอาเงินที่ได้จากการขาย gem Boost Overdrive กับ gem SP มาบวกกันก็จะเป็น 9.1M บวก 14.25M นะครับ ผมจะได้เงินมาทั้งหมด 23.35M นะครับ หักค่าใบบิม 700K นะครับ แล้วก็กับใบ Bingo Power ที่เอาไปขึ้น gem Power SP นะครับ อีก 1M นะครับ ผมจะเหลือเงินเบ็ดเสร็จอยู่ที่ประมาณ 21.65M นะครับ ก็ได้เงินเพิ่มมาประมาณ 4-5M นะครับ ก็ถือว่า โอเค ถือว่า EP นี้ไม่เจ๊งนะครับ ก็ Happy Ending <laughs> นะครับ ก็เดี๋ยวผม ลงขาย gem ก่อนนะครับ ขายเม็ดละ 3.5 แม่งเลย <laughs> หิวนะ หิวเงินนะครับ ช่วงนี้จนด้วยเงินเหลือแค่นี้นะ อันนี้ผมก็ขาย 4.7 ผมไม่รีบครับ ผมไม่รีบใช้เงินนะ เพราะว่า Rebirth ผมก็ คือต้องหาเงินก่อนอะต้องมีเงินก่อนถึงจะไปมีเงินจะไปมีแรงเวลมีแรงทำอะไรนะครับ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะรอมันขายออกก่อนแล้วกัน จะรอมันขายออกก่อนแล้วเดี๋ยว ผมจะมาสรุปให้ว่าผมได้ ทั้งหมดเท่าไหร่อีกทีหนึ่งนะ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมขึ้นรูปของ EP ที่แล้วให้แล้วกันว่า Gem SP บวก2นะครับ Power SP นะที่บวก2ที่ผมขายไปนะผมขายได้เท่าไหร่นะครับ โอเคหาเจอละไปนั่งหาตั้งนานนี่นะครับก็ EP ที่แล้วนะครับก็ขายได้แค่ นี่นะครับบวก2ขายได้แค่ 8.5M นะครับ ก็เจ๊งยับยับเลยนะครับ EP ที่แล้วนะเพราะว่า มีเจมอยู่ดั้งเดิมแล้วด้วยแล้วก็มีเงินอยู่ เกือบเกือบ 15M นะครับ ก็ ตอนนั้นก็คือหมดตัวเลยนะ เงินหมดเลยนะ ก็โอเคมา EP นี้ ก็ถือว่าได้ทุนคืนนะ ไม่ได้ว่าได้กำไรนะเอาจริง คือ ขายของจากที่ควรจะได้เงินประมาณ 15-16M อัพขึ้นไปได้ประมาณ 20M กำไรนิดนึง ก็ถือว่าโอเคครับผมก็ ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยว ผมลงเลยแล้วกัน ผมลงอะไรล่ะผมปิดคลิปนี้เลยแล้วกันก็เดี๋ยวผมจะสรุปให้แล้วกันว่า มันจะขายออกหมดเมื่อไหร่นะแล้วผมจะได้เท่าไหร่นะแล้วก็ จะเอาไปบอก อีกทีหนึ่ง EP หน้านะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะโอเคก็ ขอบคุณทุกคนมากครับก็ เดี๋ยวไว้เจอกันนะ สำหรับ เงินพารวยมือพาจน EP ถัดไปครับก็ขอบคุณทุกคนมากครับถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะจะได้ มีกำลังใจในการทำคลิปนะเพราะว่าจะได้รู้ว่ายังมีคนดูอยู่นะครับผมก็ โอเคเดี๋ยวไว้เจอกัน EP หน้าครับขอบคุณมาก บ๊ายบายครับผม